สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องชีวิตง่ายๆนะครับ ผม Ronnarit Onthong นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ และแนะนำนะครับ สิ่งที่จำเป็น สำหรับทุเรียนนะครับ นอกจากปุ๋ยอาหารหลัก เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุอาหารรองอื่นๆอีกนะครับ อของผมส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นประจำนะครับ เป็นสูตรของผมเองนะครับอ ของอาจารย์ท่านอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมาใช้แล้ว เห็นผลนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ แม็กซีแคลนะครับซิลิคอนอัดเม็ดคุณภาพสูงนะครับ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นสีฟ้านี่เป็น ปุ๋ยเคมีที่เหลืออยู่กำมือเดียวนะครับ ผมก็ใส่ผสมไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือมีแคลเซียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ และก็กรดซิลิคอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ก็ ลองซื้อหากันมาใช้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฉลากเขาเขียนไว้ช่วยลดแมลงรบกวน เช่นหนอนชอนใบ เพลี้ยต่างๆ หนอนกอข้าวนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ลงไปแล้วนะครับ เราจะได้แมกนีเซียมถึง สี่สิบ นะครับ แมกนีเซียมอีกสองนะครับ ซิลิคอนคือเป็นกรดซิลิคอนนะครับ ป้องกันแมลงรบกวนนะครับ เทคนิคการใส่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ ผมก็จะใส่ ต้นละประมาณสองกำมือนะครับ หว่านบริเวณ รอบ โคนต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ ทุเรียนใบเหลืองนะครับ ช่วยได้นะครับ ทุเรียนใบเหลืองทำให้ใบเขียว ขึ้นมาได้นะครับ ผมเคยเจอแล้วนะครับ เคยลองมาแล้วนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ได้ลองหา เอ่อ ซื้อใช้กันครับ ผมก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าแนะนำสินค้าอะไรนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆสำหรับสิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่ผมเคยใช้นะครับ วันนี้ช่องชีวิตได้ง่ายกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ